เสียให้ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาฝากถึงเกย์กัปปะ คนหนึ่งนะ ที่ยกดัมเบลอยู่ในฟิตเนสนะฝากว่ายังไงลองฟังก่อน
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
โอ้ยกูฟังมึงแล้วฮาอีตุ๊ดมึงก็เลยป่ะกูไม่ต้องคงจะไม่ต้องด่าอะไรมึงมากหรอกอีดอกเพราะคอมเมนต์ก็ถล่มมึงจะตายแล้วอีเหี้ยจริงๆกูถามมึงหน่อยเถอะกูทำอะไรให้มึงอีสัตว์อีดอกมึงมันขี้อิดก็จะไปเหี้ยนี่จะบอกนิดนึงนะถ้าจะด่ากูเนี่ยก็คือว่าส่งกล้องมาปะหน้าอย่างนี้เลยเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฉลาดเขาไม่ได้โง่เขารู้ว่าสิ่งที่มึงอัดคลิปด่ากูเนี่ยคือมึงต้องการอะไรคือมึงต้องการจะแบบว่าจะเกาะกระแสหรือว่าอะไรยังไงถูกไหมล่ะต้องการจะโชว์ของอีดอกหาคุยแดกไม่ได้ไงอีเหี้ยมึงเป็นตุ๊ดแก่น่ะจริงๆเป็นเกย์แก่น่ะอีสัตว์หาแดกยากไงก็เลยเกาะกระแสอยากได้คนทักชงทั้งแชทอีดอกน่าสมเพชเวทนาน่ะเธอจริงๆกับเธอเทาเลิกซะเธอค่ะอีสัตว์แล้วนี่กูจะบอกมึงไว้อย่างนะอีเกย์ควีนในฐานะที่เป็นตุ๊ดเหมือนกันมึงก็น่าจะรู้นี่ว่าไอ้คลิปที่กูแบบว่าจิกกัดน้องม่อนน่ะว่าคุณแม่คุณแม่น่ะอีสัตว์อาถามว่าอิดไหมทุกคนอิดอีดอกทองอิดนางเพราะว่าผัวนางหล่ออีดอกทองและนางก็อยู่กันน่ารักอีสัตว์ออกจะชื่นชมด้วยซ้ำอีเหี้ยแต่การคนเราเนี่ยจะให้มันนั่งอวยเนี่ยไม่ได้เหมือนคนบ้ากูดัดจริตไม่เก่งเหมือนมึงโอเคป่ะอีสัตว์ก็โอ้โหคุณแม่สวยจังเนี่ยอยากได้ร่างโอเคนะคะถ้าเกิดว่าแค่นี้มึงคิดว่ากูด่าแล้วก็อิดจริงเนี่ยคือมึงโง่เปลี่ยนตรรกะในสมองนะอีตุ๊ดเข้าใจป่ะอีเหี้ยแล้วนี่จะด่ากูเนี่ยก็ต้องด่าแบบว่าตรงๆเลยไม่ต้องมาดัดจริตสร้างภาพอีสัตว์โลกกูไม่ได้สวยอีเหี้ยกูไม่ได้เกิดมาในทุ่งดอกทิวลิปเหมือนมึงเข้าใจป่ะกูมาสาย dark ตั้งแต่ทีแรกแล้วอีดอกด่ากูคือด่ากูค่ะไม่ต้องไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามไม่ต้องไปพาดพิงถึงลูกกูว่ากูจะสอนลูกกูยังไงเข้าใจไหมเพราะว่าเวลากูพูดเนี่ยกูไม่ให้ลูกกูฟังเลยแล้วลูกกูตอนนี้เนี่ยไปเข้าค่ายธรรมะอยู่อยู่ที่วัดโอเคนะรู้เรื่องลูกกูเกิดมาเนี่ยกูอบรมมาดีกว่ามึงอีกเห็นกูปากอย่างนี้แต่กูสอนลูกกูมาดีกว่าสอนมึงอีกไอ้เหี้ยเพราะว่าลูกกูเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่มีใครเนี่ยไปผูกปมที่กลางกระบาลเหมือนที่มึงตอนเกิดมาเข้าใจปะอีสัตว์แล้วจะบอกไว้อย่างหนึ่งมั่นมากอีสัตว์มั่นใจให้ห้ามั่นหน้าให้สิบอีดอกทองหน้าอย่างกูเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าเหี้ยตั้งแต่กำเนิดอีสัตว์แต่ตุ๊ดอย่างมึงเนี่ยโบมารอบกระบาลและอีดอกอีสัตว์มีดีแค่ที่กล้ามหรืออีดอกทองจริงๆแต่หนังหน้ามึงไหนอีเหี้ยเหลี่ยมจะกระปี้ประกาศดองเลยอีสัตว์โอ้โหเหลี่ยมตะงัดเลยอีเหี้ยอีตุ๊ดหน้าฉากอีดอกจริงๆไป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 เล่นที่อื่นเข้าใจป่ะหนูอีหน้าหีไปเล่นกองนู้นก็ได้แล้วอย่าขี้ใส่กองอีดอกอย่าขี้ไข่ใส่กองทรายเลยอีสัตว์อีตุ๊ดขี้อิดคนอย่างมึงเนี่ยอยู่ในสังคมยากอีควายพวกมึงเนี่ยปลอมตั้งแต่ชื่อเลยปลอมชื่อเฟซอยากจะเป็นผู้พันบงผู้พันเบิร์ดอีดอกทองกองพันทหารตุ๊ดอีสัตว์ไปเหม็นขี้ไปแยกค่ะแยก